สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงามมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงามพาพี่พาน้องมาเลาะชมบรรยากาศการซื้อการขายวัวควายนะครับตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรมื้อกระตรงกับเสาร์วันอังคารที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องมื้อสุดท้ายของเดือนเมษายนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อสุดท้ายของเดือนร้อนเด้อพี่น้องแต่ว่าก็ยังจะฮ้อนต่อไปอยู่เพิ่นว่าพี่น้อง ฟ้าฝนก็บ่ทันลงเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศ ขมุกขมัวน่ะคือ ฝุ่นนี่พี่น้องฝุ่นควัน อ่า พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างเพิ่นว่าน่ะพี่น้อง ยโสธรเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่มี หมอกควันฝุ่นควันนะครับผมหลายนะครับผม พี เอ็ม สองจุดห้า หลายจังหวัดหนึ่งพี่น้องเบิ่งเถอะนะโดยเฉพาะในตลาดนะพี่น้อง ฝนบ่ตกมากกับมีฝุ่นมีละออง ฝุ่นหลายนะพี่น้องเนาะพูดอ่ะเต็มเลยขมุกขมัวเลยพี่น้อง นี่คือบรรยากาศตอนเช้า ก่อนสิเข้าตลาดนัด รถก็รอคิวยาวเด้อพี่น้องยาว ตามถนนเลยพี่น้องเห็นป่ะ จอดรอคิวกันเข้ามายาวเลยพี่น้องรถวัวรถควายเข้ามา ยาวพี่น้องเนาะรอคิวกันเข้า ตลาดเพิ่นมีสองประตู ตอนนี้กำลังรอเข้าประตูที่สองพี่น้องประตูที่แรกประตูหนึ่งอยู่ทาง อ่าถัดมาจากเมืองยโสธรนะพี่น้องตัวเมืองเป็นประตูที่หนึ่งอันนี้ประตูที่สอง มีทั้งสองทางมาจากทางตัวเมือง ทางผุดกับจากมาจากโซน ศรีสะเกษสุรินทร์ อ่า อุบลราชธานีอำนาจมาจาก เส้นทางผุนพี่น้องมาทางที่กับทางร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์มหาสารคามมาตามเส้นนี้ ตลาดนัดเพิ่นก็ตั้งอยู่ที่ถนนใหญ่พี่น้องถนนแจ้งสนิทพี่น้องเนาะห่างจากตัวเมืองมาประมาณห้ากิโลเมตรเบิ่งฝุ่นพี่น้อง หมอกควันตอนเช้า เหมือนที่ต้องขออนุญาตใส่แมสมาแล้วพี่น้อง <laughs> เพราะว่าฝุ่นมันหลายเนาะพี่น้องเนาะรักษาสุขภาพนำ นายฮ้อยเพิ่นก็ใส่เด้อพี่น้องเพราะฝุ่นมันหลายอ่ะอันนี้คือคลิปพิเศษคลิปแรกคลิปเปิดหัว คลิปปลุกพี่ปลุกน้องที่จริงอีหาเครื่องแจ้งแล้วพี่น้องช่วงนี้นะครับพี่น้อง อ่า บรรยากาศแจ้งสว่างมากเพิ่นก็ซื้อขายกันแล้วทั้งในตลาดเมืองที่เลยพี่น้อง แน่นนี่ดีพี่น้องบรรยากาศแน่นเลยรถแน่นรอคิวกันเขา จอดรอคิวกันเขาเอางัวเอาควายลงนะพี่น้องเนาะมาจากทางอุบล ทางศรีเกษสุรินทร์ ทางขุนกระแน่น มาจากทางร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์สารคามแน่นคือกันพี่น้องทางนี้ รอคิวกันเขาเป็นแถวเลยพี่น้องเนาะมื้อนี้คาดการณ์ทั้งนอกกับคาดการณ์ว่าสิคึกคักเลยพี่น้องแน่นตลาดแตกอีกมื้อนึงพี่น้อง เป็นมื้อแรกอ่ามื้อสุดท้ายของเดือนเมษายน ก่อนสิลงไฮ่ลงนาแล้วนะพี่น้องเนาะ วัวควายราคาสิเป็นจังไดคอยชมในคลิป อ่าต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้พบกับพ่อแม่น้องเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ